สวัสดีพี่น้องชาว YouTube เด้อจ้า มาตามสัญญานะคะ ก็มาถ่ายวิดีโอให้เบิ่งเนาะว่า มาตักปลา ไปเฮ็ดปลาแดก พูน มือครัว มือตักข่อยหัวตะมาที่หลังเขาเพิ่นไปฮับเอามาว่างหันนี่ โทรหาเราตอนหกโมงเช้าแล้วค่ะ <laughs> โทรหาเราเมื่อเช้าแล้วค่าตะตักแล้วค่าตะมวนตักป่าเราบ่รับสายข่อยเขาเพิ่งไปฮับเอาข่อยมาว่างหันนี่ เดี๋ยวข่อยสิถ่ายให้เบิ่งเด้อว่าได้ปลาหลายซ้ำใด เฮ็ดกับข้าวห่อข้าวมาให้เรากิน แล้วว่าหิวข้าวห่อข้าวมากินในอีหลาพะนะ <laughs> ตื่นขึ้นล้างหน้าล้างตาแปรงฟันมาโลดแล้ว
คนไทยในต่างแดนลงเฟซบุ๊กเลยแน่
<laughs> ยังก็
ไทยไปไม่น่าที่ไทย
เออแซ่บบ่
ใจเยี่ยมใจเยี่ยมใจเยี่ยม
บ่ทันใส่เดี๋ยวถ่ายก่อนแซ่บบ่สัมภาษณ์
โอ้หนาวมือ
แซ่บ
ยังทำซิมค่ะ
<laughs> พุ่นน่ะป่า ปลาขาว
หนาว
หนาวแล้ว
หนาว
หนาวค่ะ
มันเหมือนปลาขาวบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก้าง
กับปลาขาวนั่นละปลาขาวนั่นละ
แม่นบ่
จ้า
แต่ก้างมันหลาย
บ้านเฮา
เอานั่นน้ำ
คือปลาตะเพียนน่ะ
น้ำอยู่นี่
ปลาขาวบ้านเฮา
นี่
แซ่บเบิ่ง
แก้วก็มีนั่นแก้ว
เบิ่งดูแล้วหุงข้าวให้ฮ้อนๆ
<laughs> ก็ตื่นขึ้นมาบอกหานาทีมาฮับหุงข้าวในเด้อหานาทีข้าวบ่สุกเด้ <laughs>
เอาลงไปเจียวจะ
มีแต่ไข่เด้นี่ พี่น้องเอ้ยไข่ทั้งนั้นเลยนี่ข้างในนี่ เฮ็ดปลาสมเนาะตัวใหญ่ๆจังซี่
เขาก็แซ่บเลย
แซ่บ
อืม
ตักเล่นมานี่บ่ เบิ่งดูเบิ่งเบิ่งเบิ่งมันเฮ็ด
มันน่ะจะเอาจากถังของอันนี้อยู่พุ่นน่ะ
อันนั้นเด็กน้อยฟินแลนด์เบิ่งมันตักแล้วมันก็ขาปลาเล่นถิ่มโอ้ยจังแม่นเนาะ จังแม่นบ่ฮู้จักความ
บาปเด้อล่ะมื้อนี้มื้อของเราเด้
มึงมาตักเฮ็ดหยังคันมึงบ่เอาไปเฮ็ดกิน
มื้อเขาเรียกยูทูบ
จ้างนะบางคนเขาก็ซื้อ บางคนคนไทยเขามาเขาก็ซื้อเรา
พูน่ะ หนีบหนีบเบิดเลย พวกมวยหน่อยมาบ่เอ่ย
ไปแล้ว
ไปแล้ว ไอ้หน่อยเฮ็ดปลาตากแห้งขายเห็นมันลงเฟซเฮ็ดงามงาม
อ๋อ อืม
ตัดหัวตัดหางอันอาเว่นแม่เอ้ยมันเฮ็ดเหมือนปลาสลิดเลย
อืม
เหมือนปลาสลิดแดดเดียว
โอ้โอ้กินบาป
ไปก่อนข่อยไปลองตรงก่อน มันขึ้นอันสมพ่อแต่เราบ่รับโทรศัพท์ข่อยมันขึ้นมาช่วงหนึ่งพี่น้อง ตักก็บ่มีหยังดอกพี่น้องแค่เอาอันตะแกรงตรงไว้จังซี่แหละนี่ ตรงไว้แบบนี้แหละเดี๋ยวปลามันก็ไหลลุลุลงมาย่ามปลามันลงนะพี่น้อง คันมันบ่ทันลงมันก็บ่มีจังซี่นะ ว่าหาเป็นตาหาง่ายง่ายอยู่ย่ามปลามันลงนะแต่ว่าอัน พอพอเบิดหนามันแล้วก็หาบ่ได้แล้วเด้อจ้ะก็ได้ได้ช่วงนี้แหละ ประมาณ ประมาณสองสองอาทิตย์กว่ามั้ง อันปลานี่มันขึ้นโดนซ้ำใดเฮือมันจังสิเบิด สามอาทิตย์ได้บ่ อ่า แล้วว่าอีกอีกอาทิตย์หนึ่งก็เบิดแล้วพะนะ มันขึ้นประมาณ ที่มันมันมันขึ้นมามันขึ้นมันว่ายขึ้นไป ปล่อยไข่เนาะมันไปปล่อยไข่ของเทิงเสร็จแล้วมันก็ว่ายลงมาสินะพี่น้อง ประมาณรวมๆแล้วประมาณสามอาทิตย์ได้ อืม เมื่อตอนที่คอยถ่ายรูปลง เฟซบุ๊ก คอยบ่ได้มาตักกันหมองนี้ดอกคอยตักทางล่างทั้งพูนลงไปตามสายแม่น้ำทางล่างทั้งพูน มันเป็นปลาอีกปลาหนึ่งที่ที่เหมือนปลาหมอไทยเฮานะพี่น้อง อันนี้มาเป็นปลาขาว เหมือนปลาขาวไทยแต่ว่าอันก้างหลายเหมือนปลาตะเพียน โอ้ยตายข่าปลาแล้วก็เตะลงน้ำเบิ้งเบิ้งมันเห็ด ไว้เกียร์แม่นนะ บอกมาพี่มาพี่พะนะโอ้ยบอกฮากูเห็นมึงขาปลาถิ่มกูก็ไม่อยากไปละ ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อข่อยสิไปตักฟังพุ่น ลองยางข้ามไปว่ามันสิไปได้บ่ ข่อยข่อยอยากได้แบบตัดหัว ตัดหัวแล้วก็มีไข่ติดน้ำน่ะนะไปตากแดดเดียวน่ะนะเอ้ย
จ้า
บ่ต้องบ่ต้องแบะนะ
ตัดให้อยู่ดอก
<laughs>
เราจะมีแดด
โอ้ยเบิ่งมันเฮ็ดพุ่นน่ะโอ้ย
ข้ามไปหั่นไอ้เป็นกระตักอยู่หั่นได้ตั้งสามคู่
มัน เบิ่ง มันหนีบหัวปลาแล้วมันก็เท <laughs> ยกมือใส่อีกโอ้ยบอกห่าเอ้
หัวใกล้ๆแม่ปลา
ย
เรียกไปก่อนอันนี้เดี๋ยวเขาจะเละ
มันสิรู้จักบาปบ่ล่ะเด็กน้อยหมู่นี่